สวัสดีครับ วันนี้พ่อสายเหนือเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายรูปไก่เล่นครับ นี่พักผ่อน นอนอยู่หลังบ้าน ไก่หนุ่มน้อยมานอนเฝ้าอยู่เปลครับ นี่ก็นอนมือครับ แตกคนละทางครับ ไล่กัน จิกกัน ไก่หนุ่มน้อยกำลังสวยๆ ครับ โอ้ย นี่ น้อยๆ จักเดือนผมก็จำบ่ได้แล้วครับ เอา มันก็นอนอยู่บัดทีนี้ พักเที่ยง พักเที่ยงหาหม่องนอน นอนเล่นเซาเมื่อยแล้วมั้ง เลาะหาเล่นมาครับ ไก่หนุ่มน้อย มีอยู่สี่ตัว รุ่นนี้ครับ สี่ตัว ตัวหนึ่งคอหล่อนๆ คอหล่อนหน่อยหนึ่ง โดนจิกได้หน่อยเป็นแผลเป็นครับ นี่ตัวนี้ อันนี้สวย ตัวนี้ก็สวยครับ ก็ว่ามันสวยแต่ตัวนี้ ไป บ่ให้จับก็คือที่ให้จับก็บ่ให้จับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ ตัวนี้เริ่มมีสังวาลออกข้าง ออกคอออกข้างแล้วครับ ตัวนี้ คือที่ให้จับแต่บ่ให้จับครับ นอน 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 ไปหากิน ไปพุ้นเขาก็ไล่กันอีก พุ้นไปไกลครับ ไป ไปไกลครับ เขาก็ไล่อีก แต่ไก่สู้ไก่แม่สู้แน่บ่สู้แน่นะครับ นี่กำลังสิหัดสู้ สิสู้แน่บ่สู้แน่ ใจหนึ่งก็สู้ ใจหนึ่งก็บ่สู้ สู้เป็นบางตัวครับ ไปเบิ่งไก่น้อยซื่อนะครับ ว่างๆ ถ่ายบ่ครบทุกตัว ถ่ายส่ำที่เห็นปัน ไก่แม่มีลูกสามสี่ตัว เอาทุกๆ ซิกๆ ถืกฝนมาที่ยังบ่บุ เอาเบิดครับ ไก่เลี้ยงไปปล่อยธรรมชาติ บ่ได้ขัง บ่ได้ขุนอาหาร บ่ได้อิหยังปานใดครับ เลี้ยงธรรมชาติไว้เลย ปล่อยตามมีตามเกิด กินข้าวเปียก ข้าวสุก ข้าวสาร เศษอาหารนำบ้านนี่ครับ ตัวหนึ่งน้องมัน พุ้น พระเอกน้อยกว่าหมู่ น้องหมู่ นี่ นอนอีกแล้ว เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆ สิถ่ายเบิ่งบักพี่ใหญ่มันที่ว่าถ่ายขนนะครับ อัปเดตเบิ่งให้เลย ได้อาบน้ำให้มันมื้อว่างๆ ก่อน มื้อนี้มือผมเจ็บ ผมบ่ทันได้จับมันครับ คลิปนี้ก็ถ่ายเบิ่งแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ